กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อกับซองแม่น้องน้ำผิงอีกแล้วโดยมาพบพ่อในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทั้งสวุนกะเข้ามาหาหรือว่า หาสร้างแก้วเลยเนาะมาตรงนี้เนาะโดยเพราะว่า
แม่น
จากที่ เพิ่นเฮ็ดประตูเล็กเฮือดเอื้อยของวันตามาแล้วว่าเกือบอาทิตย์หนึงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เขาก็ตามหาแล้วตามแล้วตามอีกคิดว่าเพิ่นอยู่ไสเนาะคิดว่าอยู่เฮือนยายแมวพอไปหาเฮือนยายแมวกับโบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยโทรไปหาเพิ่นเพิ่นก็ได้บอกว่า อยู่เฮือนของน้องยืนพ่อแม่พี่น้องโดย ตอนนี้ทั้งสบุนก็ว่าทั้งนี้กับมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วกำลังสิลงไปหาเพิ่นเนาะโดย
โดย สบายดี
<laughs> โหกำลังเฮ็ดกันเซลๆอยู่เนาะ
เออ แม่น
โดยเพิ่นก็
ตั้งเสาเลยเนาะเรือน
ตั้งเสาเรียบร้อย
น้องยืน
โดยปะสบุนสิลงไปพ่อแม่พี่น้องเลย
ไป
โดย ปะโอเค โอ้บ่ได้มา หลายมื้อเติบ แต่ก็ทั้งสร้างแก้วเพิ่นก็อยากได้เงินได้หยังไป ซื้อปุ๋ยซื้อหยังเลยเนาะทั้งทีมงานเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่ามันก็ใกล้ ลงไร่ลงนาได้เนาะโดยตอนนี้ก็ผู้เพิ่นกำลังลงมือ กันอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย พากันนอนอยู่นี่เลยบ่คือมีตูบมีหยังอันนี้ อ้าโต คิดว่าอยู่เฮือนไอ้แมว โดยสบายดี
โดยสบายดี
โดย น้องละ สบายดีละ
โดยสบายดี
โอ้สี่อยู่สี่คน
โดย
ตูบนี่เชียนว่าสิเฮ็ดนอนบ่นี่นะ
เพิ่นเฮ็ดบ่นั่งเลยเพิ่นจะอัน
เจ้าบ่เป็นคนเฮ็ดนะหรือว่า
พ่อน้องยืน
พอยืนเฮ็ดไปหมองนั่ง
โดย บ่นั่ง
หมองสุดหมองเศร้าเนาะ
โดย
โอ้ ป้าโต จักต้นก่อนไอ้แก้วนี่
15
15ต้น
แล้วทั้งเงินครัวพอเงินครัวของน้ำ
แต่ว่ามันเป็นบ่แม่นห้องยืดเนาะ
โดยมีห้องเจ้า
เป็นห้องธรรมดา
โดย
ถ้า
แถวเฮือนบ้านไสบุญเฮือนแม่น้องโชค
ซ้ำกันบ่
โดย
โดยมันเป็นห้องธรรมดาบ่แม่นห้อง นั่น แต่ก็โอเคอยู่ดอกซำนี้เนาะ
โดย
สี่คนน้องถือทองอยู่ใช่จ้ะ
อยู่เฮือนสะแมว
โอ้
เป็นทาสีอยู่พุ่น
ทาสีเฮือนบ่
โดย
ใกล้แล้วบ่ตัวน่ะ
เหลือแต่ทาสีกับปูกะโล
เหลือสองอย่าง
โดย
มุกอันว่าบานมันยังก็ติดเรียบร้อยแล้ว
บ่จันบ่ทันมาส่ง
โอ้รอนะบ่จัน
โดย
วานนี้แม่นแผนกว่าจันแน่เนาะ
โดย
โดย นี่กำลังเช็ดยังใช้ขุดออกบ่นี่นะ
มัน ที่มันหักมันสิเทปูนใหม่
โอ้มันหัก
โดย
มันหักอยู่เสาหักเลยบ่
หักอยู่ใกล้ ตีนนี่ผม
เสาตัวพุ่นกับงัวตำแล้วว่ะแม่งยืน
มันหัก
ถ้าเจ้าของเพิ่นไปใส่เบิดซะเจ้าของเฮือน
บ่เห็นยังคือไปเซ็งเหรอ
โอ้ยืนไปเซ็งบ่มื้อนี้
โดยไปเซ็งจบป.5
โอ้ โดยกลางคืนมานอนอยู่ไสนี่แก
นอนเฮือนตาแมว มันบ่มีบ่นอนอยู่นี่
โดย นี่ยังบ่มีหม้องนอนเนาะ
มีงบมีงบย่อเฮ็ดตู้เป็นหยัง
แม่นแหละ
<laughs>
มีแต่สินอนชนแถวโฮมก็ของขามก็ย่านนะเนาะ <laughs> ปูสาดปูหยังก็ยากอีก อ๋อคืออันว่าเฮือนนั่นน้องยืนนี่รับฮอดช่วงใดนี่ฮอดขั้นใด
ว่ามัน ก็บ่ฮู้ช่วงนี้มีแต่บ่จันให้เฮ็ดคาน
ตั้งเสาเทคาน
ตั้งเสาเทคานเพราะว่า ถ้ามีงบต่อก็
แม่นเฮ็ดต่อเลย
ต่อ โดย
อ๋อคือ
อย่าแต่บ่มีงบ ตอนนี้คือ
เฮือน คือตอนนี้เจ้ารับงานตัวใดแน่แท้ตอนนี้
มีแต่ตั้งเสาเทคานตัวนี้ก็จบ
เท่าไรตั้งเสาเทคานนี่
10,000
10,000
โดย
โดยคือบ่ได้รวมกับมุงหยังเนาะ
โดย
อ๋อ สมมุติว่า15ต้นส่ำนี้หั่น ถ้าแบบว่าตั้งเสาเทคานเฮ็ดแล้วบ่เลยนี่ทั้งติดบอกติดบานรวมเสร็จเบิดนี่เท่าไรแหน่แก้วปกติแล้วเจ้าเฮ็ดแต่เก่า
เป็นขนาดน้อยส่ำนี้ก็ 50,000 ปลาย
50,000ปลาย
โดย
แต่สูสีกับเพื่อนเอื้อยตาเนาะเพื่อนเอื้อยตา60,000ตัวนั้นเนาะ
โดย
โดย
54,000เป็นขนาดน้อยๆส่ำนี้
54,000คือรวมเสร็จแบบว่ารอถ่ายอยู่อย่างเดียว
โดย
โดย โอ้ เอาคือว่าย่อเสาขึ้นตั้งแต่หลายมื้อเลยหาสิมาเทคานนี่บ่
หาก็มาเพราะว่า บุกอยู่พุ่นอยากให้งานมัน
ทางพุ่นก็เร่งคือกัน
หม่อๆแล้ว เพราะว่าอยากปิดตัวนั้น
แม่เนี่ยต้องเฮ็ดให้มันโตแล้วอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนเนาะจึงมารับตัวนี้ก่อน
โดย เพราะว่า เร่งทาสีอีกมื้อนี้มื้ออื่นก็น่าจะแล้ว หากรอถ้าแต่ติดบานเข้าบานกับปูกะโลตัวนั้น
เหลือสองอย่าง มันแล้วเนี่ยมันก็ถ้ามีงบตัวนี้ก็แม่นมาเฮ็ดตัวพี่ต่อ
โดย
คือตอนนี้ทางบ่จานนี่ จ้างสร้างแก้วนี่มีแต่ตั้งเสาเทคาน
โดย
โอ้ มาเบิ่งข้างหน้าก่อน แต่ตั้งเสาย่อเสาขึ้นเนี่ยยังบ่ได้มาเกลือได้นี่เฮาก็โอ้ต่อเพิ่นเอาออกเบิดเลยเนาะต่อเนาะ โอ้
คนหมดเลย
กลออกเบิดเลยคักอีคักแล้วบัดนี้ คือเฮาก็มีงบดินเข้าเฮือนแต่ว่าเพิ่นรอท่าเทคานแล้วก่อน ไอ้แต่ฝากเงินมานำแม่ยืนแล้ว ครั้งแรกเพิ่นว่าจะเอามาถมก่อน ได้ว่าตั้งเสาเทคานก่อนจึงถม
รถเขาตีนแตกเขาถอกให้เลย
รถเป็นหยัง
รถเขาตีนแตกเขาแก่ดินมา รถตีนแตกเขาถอกเลย
ดินของเฮา ดินของน้องยืนบ่นี่นะ
โดย น่าจะแม่น
หรือว่าบังเอิญบ่ บังเอิญบ่จัก โตแบกไม้ใหญ่อีหลีนี่ ทางพ่อน้องยืน โดย สบายดีพ่อ แบกไม้มาเฮ็ดตูบบ่ ป้า คนน้อยๆ มาแบกไม้จากพระ ไม้พระวาดใหญ่อีหลี แขนเราก็บ่ได้แข็งแฮงนะ เราก็ยังนั่นเนาะ แบกไม้ น้องหล้าอายเด้ น้องหล้าว่ะ <laughs> โดย มาเบิ่งก่อน เขาเจ้าแก่ดินมา ทางช่างแก้วอะ แก่ดินมา รถพอดีตีนแตกก่อน เลยเทถอกลงนี่เลย อ๋อ เนาะ แห่นี่ โอ้ ยังบ่ได้ฮอดซ้ำ สมมุติว่าเป็นของน้องยืนนี่ ยังบ่ฮอดหน้าเฮือนซ้ำ ไกลโพด มันแตก มันไปบ่ไหว เลยถอกลงนี่เลย เพิ่นก็จำเป็นเนาะ โดย แดดฮ้อนคักอีหลีนี่ 15 ต้น ตั้งเสาเทคาน แต่น้องยืนเพิ่นไปเส็งเนาะ บ่เห็นน้องยืนมื้อนี้ ป๊าด เจ็บหัวเลย เราบ่ให้คนเป็นไข้เป็นหนาว ดีว่ามีลม ขุดเสาก่อนว่าเสาตัวนี้
ตัวนั้นก็จะได้
แล้วแม่น้องยืนไปไสซะพ่อ
ยังไปเส็งยังบ่มา
แม่เพิ่นนั่นใด
อยู่เฮือนเฮ็ดกับข้าวยังบ่ได้มา
โอ้ เฮ็ดกับข้าวให้ช่างบ่ ได้หยังให้ช่างกินมื้อนี้
อ่อมหวายใส่ปลาดุก
อ่อมหวายใส่ปลาดุก โอ้ ตัวนี้แหละคัก
เพิ่นนึ่งข้าวยังบ่แล้ว
เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ
อ่อมหวายใส่ปลาดุกว่ะ หวายซื้อบ่หรือหวายหา จะพักเวียกบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปแล้ว จะเวียกก็ 2 เดือนลาแม่
ลาเพิ่น 2 เดือน มาเบิ่งเฮือนเบิ่งซานนำช่าง อ๋อ สิปล่อยแต่ทางแม่น้องยืนอยู่ก็บ่จักอิหยังอีกได้เนาะ
บ่ ปล่อยเพิ่นอยู่กับเงินก็บ่พอนะ แต่ว่าให้แม่น้องยืนกลับนี่ลูกก็หมดเงินก็ได้ ก็ว่าเนี่ยนะ อ๋อ ลูกไปซื้อหลิ้นหมด
บ่
ไปซื้อให้ช่างกินน่ะนะ ก็พอกำก็ได้ ไปซื้อช่างกินแน่มันก็ได้นะ
โอ้
นั่นได้
สมมุติว่าเงินนี่ฝากไว้นำแม่น้องยืนนี่
โอ้ยลูกให้เอาแล้ว
ดุยสมมุติน้องยืนนี่อันอยากได้นี่แม่น่ะให้เบิดรถ
ให้หมดเลย
<laughs>
แม่บ่ถือนะแม่นะว่าให้ลูกหมดเลยแล้วก็แล้วลูกไปซื้อดินหมดก็มันจะบ่ได้หยังอย่างกันนะก็มัน
เงินที่เราฝากไว้เอาดินเข้าเฮือนยังๆอยู่บ่
ยังเหลือ5,000ซื้อมื้อนั้นก็1,000ซื้อ500ซื้อดินมาใส่ถอกเนี่ย
ซื้อดินมา500
เพิ่นมาแต่โรงงานน่ะเจ้าของมาแต่โรงงานแม่เมียเอาให้นั่น5,000 6,000เอาลูกไป
เอามามอบให้มื้อนั้น9,000
ลูกไปใส่หมดแล้วกัน
อ้าวน้องยืน
แล้วเขาว่าคำว่าคำว่านั่นนี่จะบ่ได้พอมาอยู่นี่บ่ได้ดอกว่า
เลยจำเป็นหยุดก่อนอะแก้วเฮ็ดก่อน
หยุดงานก่อน
อ้าวโอ้ยังนี่
เนี่ยนะ
สิเก็บ
โอ้เวทมันก็ยังให้ <laughs> พอไปรถ
ก็มันนี่ให้ลูกกำน่ะบ่ได้ลูกไปซื้อของชาติไทยหมดก็มันนี่นะ
เด็กน้อยเนาะ
เพิ่นบ่จักหยังหน้าก็มัน
อยากกินหยังก็ อยากกินหมูกระทะก็ให้คือว่านะ
ให้กินด้วย
<laughs>
เด้เพิ่นได้เสื้อให้ได้เสื้อให้ซะมื้อนั้นก็ได้ว่าโอ้เงินเมียนซื้อดินซื้อดอนกับเฮือนลูกเอ้ยว่า
แม่นแหละเครื่องของมัน
เอาได้ของเข้าครบเฮือนเลยจังเอามีเฮือนมีซานอยู่จังเอาว่าเพิ่นก็มีเงินจังใช้ว่า
เจ้าเลยหยุดงาน 2 เดือน
หยุดงาน ลาเพิ่น
มากำเงิน
จับเงินเมียให้ลูก
สมมุติว่ามีเงินแบบคนใดมามอบมาหยังก็เจ้าเป็นคนถือไพ่บัดนี้
พอได้เจ้า พอได้ให้ลูกแน่นะ
โอ้สมมุติว่าเจ้าให้น่ะน้องยืนย้านบ่
แต่ว่า ย่านนะ
แต่ว่าแม่น่ะเพิ่นบ่ย้าน
แม่น่ะบ่ย่าน
โอ้
ของแม่พ่อของลูกเด้ว่าเอาให้มันโลดให้มันโลดว่าคอยว่าบ่ให้แล้วก็บ่ให้นะว่ามันนะ
โดย
แต่ว่าเงินเพิ่นมอบให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่นนี่เสียสร้างกิน
แม่นแหละ
เวลาสร้างเมื่อยบ่สิน้ำสิได้สร้างกินว่า
โอ้พอมีแฮงอยู่ดอกช่างได้ยินแบบนี้แล้ววะ น้อยแก้วเนาะ <laughs> เว้าบ่ได้เด้ว่าบ่เฮ็ดเวียกบ่มีน้ำมีในกิน
ก็บ่ได้ให้ลูกกำเป็นลูกบัดไปทางอื่นบัดสร้างเฮ็ดเวียกงอกๆบ่มีน้ำกินนี่โย
ว้าย
สร้างก็บ่อยากมาเฮ็ดได้เนาะ
ว้ายใช่ได้หยวมน้ำก๊อกก็กินแล้วก็บ่เอาแล้วช่างแก้วก็
ไป สร้างแก้วว่าจักดีกันได้ว่าไปเฮ็ดเรือนผู้ใหม่ดีกว่าได้ว่าได้เนาะ
บ่แม่นว่าสร้างก็สิบ่มีปากแล้ววะ
ก็ว่าเด้
<laughs>
ก็ว่าเด้นะ
สร้างก็มีปากแล้วสิว่าเว้าน้องหล่าว่าห่วยแล้ววะ
นี่แหละให้ลูกกำเงินน่ะบ่ได้
โตนได้น้องหล่าเนาะบ่มีน้ำมากิน
มีน้ำมีในกินอยู่โตนกันแล้วไปกัน
คือเจ้า
มื้อนี้ค้ามื้อนี้น้ำอยู่หั่นก็หมด น้ำหมดเหลือแต่โรงงานนี่แก่งกระเบา
อ๋อ ป้าโต
ไกลแท้
นั่นแหละลูกสาวมาแต่ว่าโรงเรียนยังบ่ได้บอกเราว่าก็ ไปขี่รถเอา
แถวห้านแถวนี้ก็บ่มีบ่
หมด
หมด
เลาะถามล่ะ
เนาะมีแต่ผู้เก่งกับเบาผู้
เลิกโรงเรียนมาแล้วมันก็
ป้าโต
น่าจะใจ
ไกล ก็เลยอยู่
ยังบ่ได้ขึ้นมากินข้าว
ไปเซ็งอยู่ใช่น้องยืนไปเซ็ง
เซ็งอยู่ แกก็เบาใต้นะ โรงเรียนม.พุ่นแหล้ว
โดย ไป
สองมื้อเด้ไปเซ็ง
เซ็ง2มื้อเด้เคยได้ยินข่าวว่าเพิ่น เซ็งบัดนี้เพิ่นจบแล้วเพิ่นสิบ่เข้าโรงเรียนบ่บัดนี้นะ
จักนะเพิ่นยังบ่ฮู้ก็ได้เลยได้
โอ้โดย
บ่รู้สาเหตุมันนะว่าก็ได้
มื้อนี้อันเฮานั่นบ่ได้มีเวียกกับน้องยืนหรอกมีเวียกกับสร้างแก้วพี่ตามหาเรา เป็นอาทิตย์เด้
หลายมื้อเนาะ
หลายมื้อได้แล้วย่านเอาหายอยู่
ฮะ
ย่านเอาหายอยู่อ่ะ
อันนี้ก็
ช่างแก้วนี่บ่สิบ่พาวปานใดหรอกทีมงานเราผลได้เสียเดี๋ยวเอาไปซื้อผุย
ไม่อยากกินเนาะไม่อยาก
<laughs> แม่นคนเฮาเฮ็ดเวียกก็ต้องอยากได้เงิน
แม่นแหละ
ไผเฮ็ดเวียกบ่อยากได้เงินเนาะพ่อเนาะ
แม่นแหละ
<laughs>
ตากแดดเมื่อยมันก็ได้แล้วมันจะ
เนาะตากแดดเมื่อยเมื่อย บ่เฮ็ดเวียกแล้วเฮ็ดเฉยอยู่ว่ะ
เขาก็โทรถามอยู่เด้
ฮะ
เขาก็โทรถามอยู่
เอา
ว่า มื้อใดสิมามื้อใดสิมาเขา
<laughs> มื้อเฮาไปมื้อนั้นหาประตูเราถามอยู่แต่เฮา
ก็เลย
มาถามมอบให้ทางช่างแก้วว่ะ
เขามื้อใดสิมามื้อใดสิมา
ถ้ามอบให้ประตูเดี๋ยวประตูสิบ่เรียกน้ำเฮาว่ะถ้าเรียกมอบให้ช่างแก้วใครแน่เราสิเรียกน้ำเฮา <laughs> เนาะน้องหล่าเนาะ โดยน้องหล่าว่ะ
น้องยืนบ่อยู่ว่าน่ะ
น้องยืนไปเซ็ง
โอ้ ส่วนมาก
โดย แน่คือว่า
ก็น้องล่ะเตรียมกระต๊อบมานอนพี่เดี๋ยวพ่อนี่
พอน้องยืนได้นี่
อันนี้ไหน
แม่น
ให้พอน้องยืนนอนเผาเครื่อง
มาต้องขอเครื่อง
แม่นแหละ
เออเพิ่นเหล็กกับเพิ่นให้เอามาพี่เลยเด้เหล็กสิมัง
เล็กลายังใหญ่แบบลาทางมาเฮ็ดยัง
ไว้ง่าย
เออทางเอื้อนน้องว่าเพิ่นให้เอามาพี่บ่
อยู่ว่า ก็ย้านมันเสียบ่สิบ่มีผู้นอนเผาเพิ่นว่า
เพิ่นสิไปนอนนาบ่
ผัวเพิ่นสิ
บ่แล้วเทศได้พอไป
ไปไทย
ไทย
โอ้ผัวเพิ่นสิไปไทย
ไปทำงานอยู่ไทย
แต่บ่มีผู้ชายเรายันของเฮีย ให้มาเผาเองบัดนี้
เขาเอง
เออบ่ติเพิ่นเด้เนาะ
โอ้เพิ่นมีแต่ไปยิงเนาะอยู่เรือนก็
แม่นแล้วผู้ชายเข้ามาก็
ผู้ชายก็ผู้เดียวเป็นเจ็บเป็นรอยอยู่ในบัดออกมาบ่ได้เด้อเนาะวันนี้นะ
พอได้แต่เว้าอย่างเดียว
ก็ได้แต่อยู่ได้
เขาเอาเครื่องไปเขารอดินใช่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้ <laughs> น้องด่า คือน้องด่าเผาน้ำเกลือว่าบ่ย่านหรอกนี่
เข้ามากับปุ๊บ
ผมเข้ามาก็เล่นก่อนเด้อน้องหล่าวะ <laughs> โอ้คืองบทั้งอ้ายแก้วนี่ทั้งบ่อจันนี่จ้างมีแต่ตั้งเสาเทคานเนี่ยถ้าบ่มีงบก็แม่นจบเนาะ โดย มีแต่เทคานแดบด้วยแล้วก็แม่นงานเราจบถ้ามีผู้ใหญ่อยากช่วยสมทบแบบจ้างต่อเพิ่นก็ ติดต่อมาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยใช่ทั้งช่างแก้วเพิ่นดำเนินการต่อเฮาสิได้เครื่องของของมื้อตอนนี้ก็ยังขาดยังเทเทือนนี่
ก็
เครื่องบล็อกก็มีแล้วเนาะ
บล็อกได้แต่บล็อก ปูนกับบ่ทันมีปูนก่อ
โอ้ปูนที่อันว่าไอ้นั่นหันยังบ่เหลือบ่หลายบ่
ปูนแดงก็ได้ มีแต่ปูนแดงน่าจะเทคานนี่ก็
แม่นเบิด
จักสิพอบ่พอ เพราะว่ายังบ่ได้หลายสอบ
ปูนแดงจักสอบอยู่ค่ะ
จักสอบบ่ได้นับเบิ่งมาเทตั้งเสามันก็มาหลายสอบเติบแล้ว
พอไปสิไปสอบกันแล้ว
โอ
เค้ยรับ
วันนี้สมมุติว่าไอ้มีงบจ้างบัดบ่มีเครื่องก็คือเก่าแล้วเนาะ
แม่นแล้ว
ต้อง
ปูน
เว้าเรื่องปูนมาก่อก่อน
เด็กเทคานเด็กหยังน่ะมีบ่ได้บ่
มี
นี่แล้ว
มีก็มีแต่เทคานนี่แหละ
อ๋อ แต่ว่าสิเอาขึ้นอีกน่ะบ่มี
เพราะว่ามันงบตัวนี้มันประหยัดเหล็กจังบ่ได้ผ่าเหล็กทั้งตีนซั่งนี่ธรรมดาต้องใส่เหล็กตีนก่อนแต่ว่าบ่มีงบบ่จันว่าบ่มีงบว่า มีแต่งบเทคันเทิง
โดยเอาใช้แต่คานเทิงคานลุ่มนี่เฮาก็อันดินบล็อกขึ้นก็ได้เนาะ
โดยมีแต่ เทเอา เท
เท
ปรับหน้าคานแล้วก็เอาเลย
โอ้ไปซี่ก็มันคงอยู่นี่เฮาเทจับไปเด้
เอาเท
แต่ว่าจับมันก็เสาเด้
เนาะ แม่นเฮาจับบ่คือเสา
เทจับไว้
โดย
บัดนี้เล็กไปเทิงเลยสบาย
เอาซ้ำงบเฮามีเนาะทำนี่ก็โอ้คักแล้ว
พอได้พออยู่ก็พอแล้ว
แม่นอยู่ดีกว่าเก่าก็พ่อเนาะพ่อเนาะ
ดีกว่าเก่าก็พอแล้วดีกว่าหมู่เพื่อนหมู่ดินหมู่ลำบาก
แม่น
อยู่ดินเองมัน
อยู่หันจักเพิ่นสิได้มื้อใด
โอ้ย
เนาะอยู่นี่ดินเจ้าของ
เวลาเพิ่นอารมณ์ดีเพิ่นอายุ
ขอแต่ว่าไอ้ก่อขึ้นบ่ทราบก็ได้นะเนาะพ่อเนาะ
ได้แล้ว
<laughs> มาอยู่ดินเจ้าของมีจังไดก็เฮ็ดเอาแหละ
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแหละ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
แต่ตามมันแล้วไปเรื่อย
มีงบรอได้ก็อยู่
โดย ป้าชายแก้วเฮา สิมอบไอ้รางวัลให้เจ้าก่อน ไปนั่งอยู่ห่มพุ่นปะ พอดีเข้ามา หาทั้งสร้างแก้วมานี่ กับน้องหลาย่าน้องหลาอ่ะอย่าไป ซื้อน้ำซื้อในกินแน่ <laughs> โดยอ่ะ โอ้ห่มแถวนี้ดีอย่างหนึ่งเนาะ
โดยมี
มีห่มเนาะ
ผมไม่
ห่มนั่งนี่ก็ได้ ปากกระป๋องบ่
หลาย
อยากถามยังเดือดเท่าไรก็ไอ้ เชื่อมเด็กใส่ประตูนะ
เข้าไปทันเอาบ่
ยังไม่ได้มีใครอ่านจะกีบเลย
5,000เท่าไหร่
5,000โอ้โดยเงินกีบเท่าไร
2 ล้าน 5 2 ล้าน
2 ล้านบ่
5
2 ล้าน 5
<laughs>
โดยในสบุญขอนับก่อนเนาะ2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะนี่1 ล้าน นับก่อนเด้อยันเฮานับแบบตัวก็มีเด้
หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบ
โดย อันนี้คือค่ะเป็นประตูเล็กเนาะเฮ็ดประตูเล็กเพื่อนเอบันตา
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่500,000 จักคนเฮ็ดประตูเล็ก อันที่จะมอบหมายให้ทั้งกระเจ้าเฮ็ดอยู่พุ่น
สาม
3 คน นี่ต้องแบะหาร3หาร4ของเจ้าบ่
โดย
อ๋อ มีแต่เจ้านั่นรับงานบัด ไอ้บ่ได้เบิ่งนำงานเนาะ
ก็เสีย <laughs> เสียงานไปหนึ่ง
เสียงาน ก็บ่เป็นหยังทั้งเอื้อยเพิ่นก็ให้อภัยแล้วมีแต่เฮาขอโทษเพิ่นก็พอแต่
โดย โดยโดย โดย
เพิ่นไปแก้
ว่ายังดีว่าแก้ให้งามแล้ว
แล้วก็ออกมาดีอยู่ออกมา
งามอยู่เนาะ
แม่น
งามอยู่
ก็ถือว่าได้ตาม
โดย
โดย
ที่แบบเฮาบอกอยู่
โดย
ยังดีว่าสีตัวอันว่าตับหมูหันบ่เบิด
บ่ทา
เราบ่ได้แกะเลย
เราบ่ทันได้ทา
แม่นเราไป
ไปเอาสี
ถ้าตัวนั้นเบิด
เพิ่นไปเอาสี
ไปเอาสี
แล้วก็คือจบแหละ
เรือบานประตู
แม่น
เรือบานประตูทาเฮือนไปทาเหล็ก
สีไม้หั่นสีไม้มาทาเล็ก
สีไม้ เอาสีเหล็กนั่นไปทาไม้ เอาสีไม้น่ะมาทาเหล็ก
ไปทำไม
กลับกันเลยน่ะ
กลับกันคืออันว่าไอ้ได้เข้าขี้เมียงเลย
มันก็เลยแบบคล้ายๆเอาขี้เมี่ยงเลยบัด
บัดนี้ มันก็เลยยังเหลือสีหนึ่งทางตัวที่อันสีตับหมูที่เจ้าสั่งนะ
โดย
ยังเหลือนั่นบ่ได้แก้เลยเฮาก็ได้บอกให้ทาด่วนไปเลยแก้งานให้
ก็เลยออกมากะ
โดย
โดย
เบิ่งกะอันนั้น
งามแหละ เพราะว่าความผิดพลาดก็เฮาบ่ได้อยู่น้ำเพิ่นเนาะ
โดยแม่น
เราก็บ่ฮู้เราว่าบ่ฮู้แล้วก็ทาไปเลย
บอกแต่สร้างเสื่อม สร้างเสื่อมว่า เราบอกจำแนกว่าสีตัวนี้เป็นสีไม้ทาต้องทาไม้ตัวนี้เป็นทาเหล็กต้องทาเหล็กเรา และเราบ่ได้บอกว่าเอาปองนั่นปองนี่บ่ได้จับใส่นะ
เมื่อเลยบัดนี้
มีแต่เว้าน้ำปากซื่อแล้วบ่ได้จับถังสีมาไว้ให้เรา
จับสีมาว่าเราบ่จักบัดนี้
บ่ฮู้ว่าทางใดเป็นทางใด
ทางบ่จักเราบ่จัก
แต่ว่าทางประตูเพิ่นก็ขอโทษอยู่
เราบ่เข้าใจ
โดยเราว่าประตูขอโทษแต่ว่าประตูบ่เข้าใจแล้วก็ คิดว่าสีตาหมูเราเป็นสีดำแล้วว่ะสีมันสิมาทายังเกินทาเด็กแล้ว
ว่าสีดำว่ะเนาะ
โดย
มันทางมันน่ะ
มันผิดพลาดไปแล้วก็ทั้งเอื้อยเพิ่นก็ยอมรับว่าทั้งเอื้อยเพิ่นใจดีเพิ่นก็ให้อภัยทั้งทีมงานอ้ายบัดหน้าก็บ่อยากให้มันมีเนาะอ้ายเนาะ
โดยขอโทษขอโทษ
โดยว่าถ้าว่ามันสีมันบ่พอนี่เฮาต้องได้ทาสีซื้อสีให้เพิ่นเอาไปอีก
โดย
ถ้าปกตินี่ถ้าเอื้อยเพิ่นบ่พอใจนี่ถ้าเอื้อยเพิ่นบอกว่าให้เฮาซื้อไม้แทนก็ได้จำเป็นได้ซื้อไม้
โดย
โดยทางสร้างแก้วก็สิรับผิดชอบอยู่ แต่เฮาก็ได้บอกว่าเอื้อยเพิ่นคุยอธิบายเอื้อยเพิ่นฟังเนาะเอื้อยเพิ่นก็เข้าใจ
แม่น
โดยเข้าใจทางสร้างแก้ว
รับผิดชอบเบิดนี่ก็โยเนาะ
บ่พอ
บ่พอเลย
เฉพาะไม้นี่ก็ล้านสอง
แม่นต้อง
สีนี่ทางหนึ่งทางตัวตับหมูหัน1,200สีตัวนั้นนะแต่บัญชีตัวน้อยๆหันทางละ800ทีนึงอีกต่างหาก
แม่น
บัดนี้เขาคุยกับเอื้อยเพิ่นว่าเพิ่นก็เข้าใจทั้งสร้างแก้วแน่ สร้างแก้วกับเวียกหลาย โดยวันนี้แกดีอย่างหนึงสร้างแก้วเพิ่นก็รับผิดชอบอยากรับผิดชอบอยู่
ไปนั่งเฝ้าอยู่หั่นก็บ่ได้น้อยๆเนาะ
โดย มอบอะไรว่าดังเผาเนาะ
ก็ไปคือไอ้แก้วแล้วก็มางานหนึงอีก
แม่น
สิไปนั่งแต่งานเดียวนั่นก็
มันก็บ่ได้อีกเนาะ
เดี๋ยว
ว่าแนะนำ
กินเนาะ
ว่าแนะนำจอดโค้งเล็กก็ <laughs> ให้แล้วก็ไปแล้วแนะนำ
มีแต่ว่าเพราะว่าเพิ่นก็เป็นอยู่แล้วเนาะ
คิดว่าเพิ่นก็เป็นช่างเนาะก็ต้องสิเข้าใจอะนะ
คำว่าบ่มีหยังคือสิถามเนาะคำว่าบ่จักหยังอันนี้ว่า
ก็แนวว่าเบอร์ก็ให้แล้วว่า
แม่
เห็นบ่เข้าใจ
ต้องโทรถามเนาะ
ต้องโทรถามก่อน
แล้วบัด
แต่ก็บ่เป็นหยังดอกวันนี้ทางประตูเราก็ยอมรับผิดแต่ทางเจ้าก็ถ้าว่าทางเอื้อยเพิ่นบ่พอใจทางอ้ายเพิ่นก็สิรับผิดชอบ
แม่น
โดยก็เอื้อยเพิ่นก็ว่าใจอ่อนตัวนี้แหละที่ว่าชุมเจ้ายังรับผิดชอบอยู่
ไปเบิ่งแล้วมื้อบางสองสามมื้อเนาะ
แม่น
ก็ออกมาดีอยู่
ออกมาดีคือว่าโอเคได้
แม่น
โดยป้าสวัสดีเฮาก็ว้าวผู้ทำไมน้องยุ่นกับข้าวกับน้ำมาแล้วผู้
หิวไป
ว้าวหิวไปยังอยู่มาเตะต่อล่มมันบ่ได้กินซ้ำ
โอ้ยไอ้แก้วแบบ
ผิดหวังเลยเนาะ
พ่ออยาก
ว่าผิดหวังแล้ว
เลยมาโต
หม้อหยังอันนั้น
น้องล่ะระวังนะตามนั่นขอมลงบ่ได้กินด้วยค่ะ
หม้อยังอะน่ะ
หม้ออ่อม
อ๋อมาเบิ่งดูหันแม่
อ๋อเบิ่งดูเบิ่งดูมาเบิ่งดู
ว้า
มันจะแซ่บบ่อ๋อ แกงป่า
บ่มีฝาปิดบ่นี่น่ะ
บ่มีฝาปิด
โอ้
หม้อเก่าเลยเนาะ
หม้อเก่าเลยมีหน่วยเดียวนี่บ่เรือน
มีหน่วยเดียวนี่นะ
โดยเนาะไปสายแก้วเขาก็จะได้เมื่อก่อนเด้อ
โดย
เอาเงินมามอบให้ทางสร้างแก้วโดยขอบใจละลายเนาะโดยป้าบ่ต้องมี
งั้นบ่มีกี่แล้วมีแต่เกี้ย
ฮะ
ว่ามีแต่เกี้ย
มีแต่บินบ่
มีแต่บัญชีของน้องหลานนี่
เออพอดีเฮาเอาเงินมามอบให้พอดีเลย
พอดีเลย
บ่มีเงินจะกีบพอดีนะ
บ่มี
โตเฮ็ดเฮือนตั้งในหลังบ่มีเงินบาทนี่ไปนั่นแน่อะไรมาให้แต่เมีย
ว่าจะเอาน้ำบอกจันอยู่มื้อนี้ฮะ
<laughs> พอดีได้นำเฮาก่อน
โดย
โดย
จันเพิ่นก็บ่ทันได้มาบ่มื้อนี้
ยังจังได๋เพิ่นมา
ว่าพอดีเบิดเงินเบิดเกลี้ยงถงเลย
เกลี้ยงเลย
ย่านบ่มีชื่อเลยเนาะ
บัตรเติมเงินน้องตัวทองกับน้องหล่าแต่ละมื้อ
โดยพอดีได้สามารถพอดีเลยโดยป้าชาวบ้านนี่จักมือสิเข้ามาเยี่ยมมายามอีกเด้อแม่น้องยืนเด้อโดยดีใจได้ตั้งเสาเทคานได้น้องยืนบ่อยู่เนาะไปสอบ
มายืนน้องยืนนั่นไปเซ็ง
ไปเซ็งแมลงพอได้มาโดย
ว่านก็ขอเงินนะแม่แม่ว่าบ่มีเงินได้เอา20,000พอ
<laughs>
อ้าวพ่อว่าเอากินเงินเสียอันหมดเงินสิเอามาใช้อีกวันนี้อ้าวข้อยก็โทรหาไอ้สะบุญมาให้เออ
โอ้สบุญสิมีเงินให้บ่ <laughs> โทษ
ขอนุ่นสะบุญพอได้เซ็งจบก็จ้า
สบุญหันอยากให้อยู่บ่เงินเสียงนี่แต่ว่ามันบ่มีน้ำทงให้นี่แหละ <laughs> โดย
สะบุญว่าแม่ว่าขอแล้วสะบุญมีเงินหลายแท้ตัว
เนาะสบุญสิซื้อนมให้ลูกสาวก็ยังบ่มี <laughs> โดยไปซะเมื่อป้าก่อนเด้อบัดนี้เด้อโดยแล้วเมื่อป้าก็ได้แก้วเด้อโดยสบายดีไป
มื้อเช้านี่ก็ไปอันโมกินทานเขา
โดยก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ทางสบุญมามอบเงินให้ทางสร้างแก้วเนาะขายแห้งเพิ่นเชื่อมประตูเด็กเคลื่อนเอ้ยบันตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว5,000 บาท เป็นเงินกีบกับ2,500,000พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยนั่นใดกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบุญก็ต้องขอบคุญขอบคุณทางเอ้ยบิ่งหลายๆเนาะโดยขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อเอ้ยเด้อที่ได้ช่วยทั้งเพื่อนเอ้ยของมันตาเข้ามาตลอดเด้อตอนนี้ทั้งน้องก็ได้มามอบเงินให้ทั้งสร้างแก้วเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วส่วนโตที่เพิ่นรับประตูเด็กเนาะโดย แล้วก็เข้ามาเรื่องเฮือนของน้องยืนเพื่อนพี่น้องเอ้ยทั้งบ่จันเพิ่นมีงบแต่ตั้งเสาเทคานโดยถ้ามีผู้ใหญ่ท่านใดอยากช่วยเหลือทั้งน้องยืนเข้ามาหรือว่าหักแพงน้องยืนเนาะก็สามารถติดต่อมาได้เพื่อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็คือขาดค่าสร้างต่อขึ้น ตอนนี้นำบ่จันนี่มีแต่ตั้งเสาเทคาน คือ 10,000 บาท คือจบตัวนี้ก็คือบ่มีงบต่อ ก็แม่นช่างแก้วเพิ่นก็สิเลิกเนาะ โดย ถ้ามีท่านใดอยากช่วยเหลือสมทบผู้ละนิดผู้ละหน่อย พวกหรือเป็นปูนก็สามารถติดต่อมาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ป้า สำหรับคลิปนี้ทางแม่น้องน้ำผิงก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้องขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดย คลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดี สบายดี